นะคะเรายังอยู่แบบฝึกหัดที่หกข้อสองใหญ่ อันนี้ไม่มีข้อย่อยนะคะง่าย มีลูกบอลแตกต่างกันสิบเอ็ดลูกในสิบเอ็ดลูกนี้แตกต่างกันหมดสีแดงห้าลูกก็ต่างกันทั้งห้าลูกสีขาวสามลูกก็ต่างกันทั้งสามลูกสีน้ำเงินสามลูกก็ต่างกันทั้งหมดนะคะรวมแล้วได้สิบเอ็ดลูกมีกล่องโอ้ยดูแล้วมีลูกบอลอยู่สิบเอ็ดลูกอ่ะ แล้วเป้าหมายเราคืออะไรต้องการหยิบพร้อมกันสามลูกเราต้องอ่านโจทย์แล้วเราต้องตีความอ๋อจะหยิบลูกบอลสามลูกจะเลือกมาสามลูกนะจะหยิบสามลูกนะ โดยเห็นไหมมีเงื่อนไขอีกแล้วถ้าไม่มีเงื่อนไขต้องเป็น สี่สิบเอ็ด เลือกอะไรเลือกสามถ้าไม่มีเงื่อนไขเลย มีทั้งหมดสิบเอ็ดลูกอยากหยิบมาสามลูกก็สิบเอ็ดลูกก็เลือกมาสามลูกใช่ไหมแต่นี่เงื่อนไขของมันคืออะไรโดยได้ลูกบอลทุกสี มีกี่สีมีสามสีพอดีเราจะหยิบสามลูกมีสามสีสีละเท่าไหร่
หนึ่งลูก
สีละหนึ่งลูกโอเคเขาเลือกยังไงครูพวกเองจินตนาการไปหน่อยสิจะได้ ครูเลือกเลยครูเห็นสีแดงครูเห็นสีแดง สีแดงมีทั้งหมดกี่ลูก
ห้า
ห้าลูกก็เอามากี่ลูก หนึ่งลูก โอเคไหมเราจะเราอยากได้ลูกบอลเท่าไหร่สามลูก โอเคเนาะเราอยากได้ลูกบอลสามลูกงานเราเสร็จยังหยิบสีแดงมาหนึ่งลูกเนี่ยยังต้องหยิบสีอะไรอีก สีขาว สีขาวมีทั้งหมดเท่าไหร่สามเราก็ต้องหยิบมากี่ลูกหนึ่งลูกถึงจะได้สีขาวมาอ่ะเลือกดูแล้วสีขาวมาโอเคต่อมาเราหยิบสีอะไรเรายังไม่ได้ครบสามลูกเลย เราเพิ่งได้สองลูกเราหยิบสีอะไรลูก เราหยิบเราหยิบสีน้ำเงินสีน้ำเงินมีทั้งหมดเท่าไหร่ สามเราก็หยิบมากี่ลูก หนึ่งลูกนี่คือการหยิบลูกบอลสามลูก โดยได้ลูกบอลทุกสีสีละอะไรลูกสีละหนึ่งลูกโอเคเนาะอันนี้สีแดงอันนี้สีขาวอันนี้สีน้ำเงินคำนวณมาเข้าสู่เลยห้า fac ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ fac หนึ่ง fac สาม fac สามลบหนึ่ง สอง fac หนึ่ง fac สาม fac ส่วนสามลบหนึ่ง สอง fac หนึ่ง fac หนึ่ง fac คือเลขหนึ่ง หนึ่ง factorial คือเลขหนึ่งอ่ะ สี่ factorial ตัดกับห้า factorial เหลือเลขห้า หารจริงๆแล้วมันส่วนด้วยหนึ่งเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้สอง factorial ตัดกับสาม factorial ได้เลขสามอันนี้ก็หนึ่งเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน เหลือสามหนึ่ง fac ก็คือหนึ่ง คูณกันออกมาได้เท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าวิธี ง่ายไหมหยิบลูกบอลสามลูกได้ลูกบอลทุกสีสีละหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกโอเคเนาะ